สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาผ่าหัวใจเพื่อศึกษาโครงสร้างภายในกันค่ะ
โดยหัวใจที่เราใช้ผ่านะคะ เป็นหัวใจหมูค่ะ และสมาชิกในกลุ่มของเรานะคะ มีดังนี้ค่ะ
หนึ่งผมนายมรีเกียรติครับ
สวัสดีค่ะ นางสาวธันทิพย์เป็นสุวรรณค่ะ
สวัสดีค่ะ นางสาววัฒนชัยวารุรักษ์ค่ะ
สวัสดีค่ะ นางสาวจิรพัฒน์อำนาจมณีค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายเทพช่วยสังครับ
ไปผ่าหัวใจกันเลยค่ะ
มาเริ่มจากการศึกษาโครงสร้างภายนอกของหัวใจกันเลยนะคะ
วู้นะครับ ตรงนี้นะครับคือเส้นเลือด coronary artery นะครับพาดผ่านหัวใจมาเพื่อ นำเลือดมาเลี้ยงหัวใจนะครับ เราจะสังเกตว่า มันสามารถบอกได้ว่า หัวใจฝั่งนี้ไปทางซ้ายหรือทางขวาได้นะครับ โดยการสังเกตที่ปลายแหลมของหัวใจนะครับ มันจะเบี่ยงไปทางซ้ายเสมอครับ และ ฝั่งนี้นะครับคือหัวใจห้องขวาครับ และฝั่งนี้คือหัวใจห้องซ้ายครับลองจับดูสิครับโอ้แข็งมากเลย
Okay.
อันนี้นะคะก็คือส่วนประกอบภายนอกของหัวใจเนี่ย อันนี้คือห้องหัวใจด้านบนขวานะคะ แล้วก็อันนี้คือหัวใจห้องล่างขวา ส่วนฝั่งนี้นะคะ ที่จะเป็นปีกอยู่อย่างนี้ก็คือหัวใจห้องบนซ้ายกับหัวใจห้องล่างซ้ายค่ะ
Okay.
แฮ่วันนี้นะครับผมจะมานำเสนอการลำเลียงเลือดเข้าหัวใจโดยผ่านหลอดเลือดนะครับ
Okay.
เลือดจะผ่านหลอดเลือด superior vena cava และ inferior vena cava เข้าไปในหัวใจห้องบนขวานะครับ และลงไปยังห้องล่างขวา โดยผ่านลิ้น tricuspid นะครับ จากนั้นเลือดจะส่งไปยังปอด โดยผ่านหลอดเลือด pulmonary artery นะครับ ครับ หลังจากเลือด ที่ไม่ดีนะครับฟอกเป็นเลือดดีแล้ว จะเข้ามาหัวใจห้องบนซ้ายโดยผ่านหลอดเลือด pulmonary vein นะครับ จากนั้นเลือดจะลงไปยังห้อง ล่างซ้ายนะครับ โดยผ่านลิ้น bicuspid ครับ จากนั้นเมื่อเลือดจะสูบฉีดไปยังร่างกายนะครับ มันจะมีผนังหนาที่ห้องล่างซ้ายครับ และจะสูบฉีดเลือดผ่าน หลอดเลือด aorta ครับ โดยผ่านลิ้น aortic semilunar ครับ
ค่ะ จากการที่กล่าวไปเบื้องต้นแล้วนะคะ เกี่ยวกับการลำเลียงเลือด โดยเลือดนะคะ ก็จะลำเลียงผ่านห้องบนขวาไปยังห้องล่างขวาค่ะ โดยผ่านลิ้น tricuspid นะคะ โดยจะสังเกตได้ว่าลิ้น tricuspid นะคะ จะมีลักษณะแบ่งเป็น3แฉกค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นการผ่าหัวใจฝั่งซ้ายค่ะ โดยเรานะคะจะเริ่มผ่าจาก pulmonary vein นะคะ จากหัวใจห้องบนซ้ายลงมายังหัวใจห้องล่างซ้ายค่ะ
อันนี้นะคะก็คือห้องหัวใจด้านซ้ายนะคะ จะสังเกตได้ว่าเนี่ยเวลาเลือดเนี่ยจะลำเลียงผ่านหัวใจด้านบนไปสู่ด้านล่างเนี่ยจะผ่านลิ้นหัวใจไมทรัลหรือ bicuspid นะคะ ซึ่ง bicuspid เนี่ยจะมี2แฉก จะสังเกตได้อีกว่าผนังของหัวใจด้านซ้ายเนี่ยจะหนากว่าผนังของหัวใจด้านขวา เนื่องจากหัวใจด้านซ้ายเนี่ยต้องมีความแข็งแรงในการสูบฉีดเลือดไปเลี้ยงร่างกายค่ะ
ค่ะเราก็จะผ่าเพื่อดู Aortic semilunar valve ค่ะ
จากที่ผ่าเมื่อกี้นะครับ เราก็จะเห็นได้ว่าตรงนี้คือหลอดเลือดเอออร์ตาลิ้นตรงนี้ก็จะเป็นaortic semilunar valve ซึ่งจะมีด้วยกัน3กลีบนะครับ Pulmonary semilunar valve เห็นด้วยกันว่ามี3กลีบนะครับ
Okay.
ก็จบกันไปเพียงเท่านี้นะคะ กับการผ่าเพื่อศึกษาหัวใจค่ะ และหากมีข้อผิดพลาดประการใดนะคะ พวกเราต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ